มาออกแล้ว ขณะนี้ไพลินชนะชัยเป็นตัวนำโอลิสมายเป็นตัวที่สอง ยอดยิ่งสองที่สาม ขณะนี้ยอดยิ่งสองเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยไพลินชนะชัยถัดไปเป็นน้ำแข็ง และกิติบุตร ปัญญาโชติ ที่โค้งไปเก้ายอดยิ่งสองเป็นตัวนำน้ำแข็งที่สองไพลินชนะชัยที่ สาม ขวัญสุรีที่สี่ ถัดไปไพลินชนะชัยได้เลิก ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ น้ำแข็งเป็นตัวนำอยู่ โอลิสมายเป็นตัวที่สองได้เลิกที่สาม ยอดยิ่งสองที่สี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง โอลิสมายเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยน้ำแข็ง ถ่ายไปเป็นได้เลิก และปทุมวดีถ่ายไปเป็นกิติบุตร ขณะนี้โอลิสมายเป็นตัวนำอยู่ ปทุมวดีเป็นตัวที่สองแล้วถัดไปเป็น กิติบุตรและขวัญสุรี